มาเด้อบัดนี้มาซิมพี่น้องพี่น้อง
คนอีกจักหน่อยพี่น้อง เอามาซิมเด้อบัดนี้พี่น้อง
ลาบไก่แซ่บๆครับฝีมือแม่น้องไผ่ครับพี่น้อง้
โอ สุดยอด
เอา
มาเด้อแฟนครับสมองสว่างนะครับกินของกัน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
เจ็บดากว่าละตกกันตั้งอ่ะ
เก็บแขนพี่น้อง
นะ ตั้งอะไรบ่รู้จักกันว่าคนสินั่งอะไรหนีจากดากคนทั้งสัน
<laughs> หงายหลังต่ำเลย
นางตั้งผิดครับพี่น้องหงายจ้าดาลงนี่เปิดกล้องกับท่านพี่น้องเอ้ย โอ้ ขอถามในภูมิใจว่าที่ร้อยกบเพิ่นใด
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า <laughs> ได้ตัวเดียวก็ภูมิใจคือเก่าพี่น้อง
นะ เบ้ย อ่ะบ้านนี้พี่น้องอ่ะสวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยอีสานมังน้อยครับ มื้อนี้ครับพี่น้องช่วงแดดลมตัวครับพี่น้องช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง
ขาวบ่
คนฮือไก่
ไก่
อ่ะ
จ้า แม่น้องวันศิลป์จ้า
โอ้ถือแดดมาเหลี่ยมครับแต่
<laughs> ยังเหลี่ยม
<laughs> นะ เอามื้อนี้ครับมีเมนูเด็ดครับพี่น้องบักอ่างซึ่งพี่รุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยพี่รุ่นบ่อยู่พากันเมียนเลยพะนะ
หากบบ่หมาน
หากบบ่หมานครับ เมียนบักอ่างซึ่งพี่รุ่นครับมื้อนี้
จะมาถือโตหรือบ่
ออกมาเป็นยายรุ่นสิวางได้ล่ะ
จัก ไอ้เราปากบ่ออกแล้วก็สิว่าจังได๋คือเก่าลกขนบ่แห้งแล้วนะ
คนเป็นสีใดใส่ไปเบิ่งกระดาวเถอะ
เอา
ไปบอกกันว่าหมานกบ
แม่นเห็นว่า
เราบ่อยู่
ทีมงานว่าไปบอกกันบ่หมานกบพะนะ
เราบ่อยู่สิแม่นตัวนี้ล่ะเอาบ่ล่ะเฮา
จักแล้วแต่ว่าตัวใดแล้วย่างบุ่มๆอยู่พุ่นแล้วว่าเอาเลยพุ่นละถือตัวบู้พี่น้องเอ้ย อ่ะสายไปซะแล้วพี่น้องเพราะว่าจุ่มน้ำร้อนแล้ว ปล่อยบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บ้านครับมากินลาบไก่น้ำกันเด้อครับบักอังซึ่งพี่รุ่นครับพี่น้อง พุ่นคันค่ายรีสอร์ทเฮาพี่น้องเอ้ย
ลัดเขาหันแล้วพี่น้อง
ลาดเขาแล้วคันค่ายรีสอร์ทมิตรซีรีพี่น้อง จังได๋มาแสมกันเด้อครับมื้อนี้ อ่ะพอดีพี่รุ่นมาฮอดมาถึงครับพี่น้องบ้านนี้
สวัสดีครับ พอดีไปหาหมอก็ไปนั่นเนี่ยนี่เนี่ยแหละพี่น้อง
เขาวางได้ล่ะ
ผาดหมอก็ฉีดยากันบาดทะยักให้อยู่กระตุ้นอยู่
โอเค
อันผาดจับปลาไหลมือนั่น
หาหมอก็สิเห็นอยู่ที่หมอเห็น
เห็นอยู่
บ่ไปไสตัว อันสิเว้านี่ให้ฟัง
เป็นไง
<laughs> ถือว่าตัวว่าละไก
โอ้ย บอกเอาตัวนุ่มหน่อยมันว้ายไปถือไก่ตีไปรุ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามัน
กระแสบคือเก่านั่นละ
สายไปซะแล้ว
สายไปซะแล้วเอาขึ้นมาได้
อสม. ตัวว่าเฮาเอาจังซี่ซะเฮาหากบบ่หมานเฮาไก่ไปรุ่นเปียงมาลาบปะนะ
เตี้ย เตี้ย ก็ดีคือกันเรารถว่าเพียงแต่ว่าบ่แล้ว
ไก่ตีถือไก่ตีว่าเป็นหยังดอก
เอามันสายไปซะแล้วเถอะ
สายไปแล้วขึ้นมาเลยดอกคนละร้อยแต่เราว่ายากหรอกว่าหาคนนี้นี่
แม่น มายังมัน ลกคนแล้ว
พอพันเอาไหมพอพันเอาไหม
แม่น
พอพันไม้ก็ได้
โอ้ย 400 ตัวไปได้ไหมไปก็มีตู้ไม่ได้เสียไทย
ห่วย
จ้าหวัดดีจ้าอัน
เดียวกัน
ป้าไป
บูมีการมาไทยเดียวกันพร้อม
รุ่นไปหาหมอมาอันนี้ก็ไปต้อยผักกระเดาจ้ะ
ผักกระเดา
แม่นนี่ล่ะบ้าปุ๋ย
เก่าทงหรือ10 ทงนี่
ผักกระเดาต้นแซ่บๆคือกันล่ะบ้าปุ๋ย
โอ้พวกจีกับเขาก็ได้พี่น้อง
แม่นนี่ล่ะ
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้มากินลาบไก่ผิดน้ำมื้อนี้รุ่นเด้อมื้อนี้ <laughs> ลาบไก่ผิดครับพี่น้อง เอาปล่อยขึ้นมาดอกไปรุ่นลกขนแล้วหรือว่าคั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บ่ทันได้แล้ว
อสมากับสามคันนะเรียกว่าตัวใหญ่เด้อพะนะ แม่น้องไฟก่อน จัดเลยเอาบ่ข้าวสารอยู่พี่พะนะ ไล่ซอยกันเมื่อเป็นหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เออแล้วโหลดว่าแล้วโหลดแล้วบ่อยู่
เนี่ยอสม มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินลาบไก่น้ำกันครับมื้อนี้ครับ
กำลังถอดเสียเอาไอ้ปุ้ยมันคือออกซะมีไอ้ปุ้ย
เอากำลังคั่วครับ บ่เป็นหยังเราจัดให้
ไอ้ปุ้ยมาเฮ็ดแหน่
แม่น้องไผ่กำลังทอดอัน เอาไปได้ใบบางนี่มาแต่ไสล่ะ
เก็บมาแต่นาน้อย
อีว่ามันเอาต้นนี่ ของไอ้ตู้ว่าท่านได้อันหลายใบพี่น้องใบบักขนุนบักนี่
เก็บมาแต่นาน้อย
แม่น้องไผ่ไปเก็บมาแต่น้าหน่อยเอา
กับใบขี้หูด ทอดกรอบๆกินกับลาบไก่
เดี๋ยวแม่น้องไผ่ทอดแล้วกันเด้อพี่น้องทอดใบอันบักอันนี้
ใบบักมี่ใบบักหูด พริกจ้ะ
ทอดแล้วกัน ลาบไก่เด้อพี่น้อง ฝากซอยกันกับเบ้าปุ๋ย
หลังจากเพิ่มผักกระเดามา
แต่ แอนไปฝากกระเดามามันคือจังนั่นลงแขกกันเกี่ยวเขาย่ำนั่นเนาะเบ้าปุ๋ยเนาะ
บือ
สมัยเก่า
เฮ็ดซอยกันแหมแซวแซว
แต่แซ่บถ้าขาไก่ผิดกับพ่อแห้งแล้ว
ลงแขกเขาย่ำเกี่ยวเขา อันเด้อพี่น้องกำลังฟัก
กินแรงพอดีพี่น้อง
นี่ฟักแล้วเด้อ
เอาละครับพี่น้องบานี่ นี่แม่น้องไผ่เด้อครับข้างหมอครับใส่หัวจิงไข่แล้วครับบัดนี้ อันนี้เป็นเครื่องลาบเด้อพี่น้องมีหนังครับคือว่าภาพยนตร์หรือว่าไตกับตับตับนอกตับในครับพี่น้องลงหม้อแล้วครับนี่ มีน้ำซุปครับหรือว่าน้ำต้มครับพี่น้อง หันมาทางพี่ครับพี่น้องไฟยิ่งครับประกันปั่นขอรอแคลไว้ครับเพื่อจะเอาลงน้ำห้อนหรือว่าลงหม้อครับพี่น้อง
นักปั่นมือทองไผสนใจได้อพี่น้อง
นักปั่น นี่จำไว้ได้ล่ะลงกันแล้วว่าจะก่อน
เอา
เอ้า ไก่บ่ตายครับพี่น้อง เอาไปล้างบ่เป็นหยัง
อุตส่าห์ว่านักปั่นมือทองไหม
โอ้ยบอกว่าในจบแล้วพี่น้องเอ้ย ตาลายเลยหิวข้าวแล้วว่าได้พี่น้องอ่ะ จังไหนมาแซ่บๆด้วยกันครับวันนี้บรรยากาศครับพี่น้องคำพอดีมับ
สอง
ค่าสู้กันครับ
เว้ยสองมื้อนี้เฮ็ดได้ซุอย่าง
ปั่นมาและสร้าง ข่อยนั่นก็แม่นเฮ็ดเป็น
บู
เอาละครับพี่น้องบรรยากาศกินแรงพอดีครับมื้อนี้หาประกันโซยาครับพี่น้องวัยรุ่นมาจัดเลยบักอ่างซึงวัยรุ่น <laughs> มาฮอดไก่ขาพิษตัวพะนะเอา เสียบคือเก่าพะนะแม่น้องไผว่า
แซ่บคือเก่า
โอ้ยถือไก่ตีพญาลุด
เมื่อเอาบ่เป็นหยังไก่ตีละหึงเสียบ เอาครับพี่น้องมานี่จักก่อนไหมน้องไผ่
จำซอยกันเด้อพี่น้อง17ก่อน
17ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ลงไปแล้วครับโอ้หอมหอมพี่น้อง ขนาดว่าในไส้หยังได้นี่
ใส่ตะข่ากับตะไคร้
พี่น้องเอ้ย บับลงไปครับบัดนี้ อ้าวลงไปครับบัดนี้
17ก่อนเด้อพี่น้อง
เต็มครกพอดีแล้วพี่น้องบัดนี้เพราะว่ามันสุกจักหน่อย เอาไปใส่ครกกับพี่น้องตำ อ่ะรอสักครู่รอสักคราวเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ให้แม่น้องไฟเอาลงกันครับ เอาละครับบัดนี้หนังเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยใส่ลาบครับ โอ้ใหม่แม่ยาวกว่านี้บ่มีติ
เดี๋ยวพอ
อ่ะเลียไตเด้อประตู
อ่ะนี่ตับเอานี่เลือดมันบ่ปุ้ย
แมน แมนตับนอกเพิ่นว่า
ตับอยู่ทางไหน
คอยคนเด้อแม่ตู้ซีนเฮาแตกเด้
วันเดี๋ยว
อ่ะนี่ตับ บับลงไปครับเลียไตเด้อแม่ตู้
อยู่สิใดเนาะ
มีไต
ลุ้นนำกันเด้อว่าสิอยู่สิใดพี่น้อง
เอาละครับ
คันเฮ็ดแห้งก็สิย้านมันแตก
แมน
สิใดล่ะ น้องไผตาดีๆก็เดี๋ยวหาได้ไป
พอทันเห็น
บับนั่น
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง
พร้อมไข่หลังพร้อมพี่น้องบ้าแน่นอนอีหลี อ่ะหมดไปบัดนี้
ไปนี่ไปหั่น
แหน่บ่ได้ไหลเด้อเนี่ยไปที่นี่ไปหันเตี้ย
หั่นไปครีมไป
แม่น เอาหันหมดแล้วก็บอกเด้อแม่ตัว หัวเด้อครับนั่น
บักขามเด้อพี่น้องบักขามลงแล้ว
โอนพี่น้องเอ้ยขามลงไปแล้วครับโอ้ยเนี่ยอ่ะปรุงเลยเด้อแม่น้องไผ่บัดนี้ ตักกันนี่ออกเอาไปตำบัดนี้ใส่การเลย อ่ะจักไข่ก็พูลง
เศษจักอยู่ไสแหน่
17จ้ะ
17 1ลงไปแล้วครับ
นี่ผ้าเศษอยู่ไสแหน่บ่
2
ทางไหนแหน่บ่
อ๋อ สินับให้พี่น้องเบิ่ง ติบ่าวปุ้ย <laughs> แม่น้องไผสิเอาขึ้นครบอยู่ดอก
3 เจ เอาคัน เอามันแล้วซะ4พี่น้อง เอา บ่นับก็ได้
<laughs>
พี่น้อง
ยังอีกเนาะนี่ทางนี้
ลวกผักกะเดา
โอ้โหลวกผักกระเดาเด้อพี่น้องประตู
น้ำเดือดๆลง
มันสิได้ลวกบ่ล่ะไฟมันคือร่วมมันปากหม้อแล้วมีตัว
น้ำเดือดๆถอยอีกก็ได้บ่ปุ้ย
บ่อุ้ยเจ็ดทันสมัยพี่น้อง หาบ่ได้ลวกยากดอกพี่น้องไฟห่มมันใหม่กว่าแล้วผักกระเดานั่น อ่ะลงไปครับบัดนี้
ของแซ่บของแซ่บบ่ปุ้ย
โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินลาบไก่ครับมื้อนี้บักอ่างซึงวัยรุ่นครับพี่น้อง ไผแน่อยู่ขาพี่ตัวใครขาตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ตัวใดใหญ่เอาตัวนั้น
บับ อสมเอาเลยพะนะเราว่าเราเล่นเชียร์เองเราว่า โอ้อายตัวๆเลยพี่น้องเอ้ยหอมไม่ห่วยครับ ต้มไก่อันนี้เป็นน้ำซุปเด้อพี่น้องอันนี้เนื้อฟัก สิไปฟัก
มันได้ไข่
สิไปฟักบ่ได้สิไปตำ ลาบไก่เด้อพี่น้องมื้อนี้ลาบไก่
ลาบไก่กิน
เสียง
แม่น
กับบักถั่ว
ฮะ
เอาหมดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ฝักยาวกับผักกะเดา
อันนั้นดำๆต้นมะขามเด้อ
หมดเกลี้ยงแล้วจ้ะ
เจียงกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ครบอยู่ที่ จ้ะแม่น้องไผไปตำครับพี่น้องมื้อนี้ ท่านี่ลวกผักกระเดาครับนี่
งานบ่ปุ้ย
ลวกแล้วลวกอีกลวกอีกลวกแล้วพี่น้องนี่
แซ่บเด้บ่ปุ้ย
เอากระเดา10ถุงเด้อพี่น้องว่าแม่นเก้า
เดี๋ยวให้มันจักหน่อย
อุ้ย
ประมาณ3 นาที
เอาเกียร์ใส่น้ำบ่แม่ตู้นี่
อันห้อยจักหน่อยบ่ปุ้ย
หนูบ่ได้รสชาติแม่นบ่
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผักกระเดาครับโอ้ยจัด บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง
ข้าวเดียวก็ได้กินบ่ปุ้ย
อ่ะตำ
สี่แล้วจ้ะ
เนี่ยเขาว่าบ่ให้นับ
หก
อดบ่ได้อะ สังเกตกับมับเด้อพี่น้อง ทำตาอมยิ้มมาซื้อเด้อ เนี่ยเอาซ้ำกันกับ
มาได้ซิม
อสมร้อยกบแล้วพี่น้อง
ได้ชิม
อ่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่หมานะหมู่ว่า ตีว่าถือของมาในตู้เด้อมื้อนี้
ของต้องลองเต่า
พวนครบหมดบ่มีใครของมันของตัวเองจักแนวพี่น้องเอ้ย
ขอหมูอย่างเดียว
หาเอาหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่มันสินั่งคงตำแหน่งพี่น้อง
มันมีผู้ใดหยัด
ตำบัวบัวบัว
บ่มีผู้ใดล้ม
เอา
แชมป์ได้
มือมาแต่ใส่อีกมาหลายเถอะ
ได้สามไปสี่ให้ยา ได้ห้าให้ยา
ได้หลายอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
แน่
หม่อมอยู่
ใครอยู่หมู่ยาปะเนี่ยขอหลายอยู่บ่ต้องห่วง
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้อยู่แม่วันศิล
ทางนั้นซอยเครื่องในเด้อทางนั้น สังเกตกับมับเลยพี่น้อง เอาให้แม่น้องไผ่ครับตำจากเหล็กจากข้าวกันพี่น้อง
แต่เก่า มันก็ซอยไปนำซิมไปนำแล้วจั่งแซ่บ
แม่นแตะเก่าแม่นจังซั่นล่ะผู้ซอยปากมันเงียบๆจังว่าผู้เลี้ยวเบิ่งเลยน้ำลายเอียกๆเลยเอาเลยจัดไป
เว้าแล้วขอซิมแหน่เด้อ
สุกบ่
สุก
บ่สุกก็สิบ่กล้าหยิบติเนาะ
บ่
ลัวลงไปครับนี่ ลาบไก่ได้ยี่เสียง
ลาบไก่ปู
โอ้เพียง พวกนะเอา ความบึบเลยเพียงแม่น้องไป
บ่น้ำท่วมล้อปู
บาดนี้
หนังล่อหนังล่อ
บึบ
เดี๋ยวเด้อไป
ไปมาเนี่ย
เอาน้ำมาเติมจักหน่อยก่อน
โอ้ซี่ครับ
มาคำเขาคำเขาที่การอาบน้ำแต่เนาะพี่น้อง
เนี่ยออกปากมาเรื่อยๆแล้ว
ว่างานปูทางงานปูรุ่นทางงานจ้างน้องสิอาบน้ำแทนจัก50 บาท
เครื่องในครับหนังครับพี่น้องเอาซีเหมือนกัน
หายากก็
ใส่
มีเกียงทำน้ำอุ่นอยู่
มันน่าดอกหลายโดนอยู่ห้อง
อุ่นไก่หมดแล้ว
มื้อนั้นยาต่วน ต้มน้ำ
อันนี้น้ำร้อนเด้อพี่น้องเอามาจากหม้อครับ
น้ำต้มนี่แหละจ้ะ
แม่น
มาใส่จักหน่อย
บุบบับลงไปครับ มันสีอุจุยังแสบได้แม่น้องไผ
แม่น
ถือหอมถือหยังเข้าไปนี่ครับหม้อได้เด่นเนี่ย
เอ้า
อ่ะลงไปครับพี่น้อง เอาครับบัดนี้เครื่องในลงได้พี่น้องมาเนี่ย
ไม่ลง
โอ้ยเต็มกันไปครับเขียนโจโก้เลยเต็มซ่าหมอกกอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อป้าปุ๋ยไปหาเกลือก่อน
มันยังคือ ที่เขาเมียก่อนที่สันเด็ก เว้าคือนั่นเดี๋ยวเด้อปะนะพี่น้องเอาเครื่องในลงแล้วไปอูดหลูดที่นี่
เกลือไอโอดีน
บอกไหมบอกไม่กันนะ
กันพ่อ
บอกไม่กันนะ
เกลือไอโอดีนจ้ะ
เออว่าของสั่นได้ไหม
กันข้อปอก
โอ้ยว่ามันหูบ่แว่วนะว่าหันนี่ จักถามผู้เว้าพุ่น
เจ้าโหดีเลยแต่ว่าปุ๋ยไอโอดีนล่ะ
เอา เนี่ยเอาพี่น้องหูยินบ่เป็นหลักฐานได้อพี่น้อง พริกครับนี่พริก
เอาพริก3ช้อนจ้ะ
จักเพิ่นว่าหยังว่าดินก็ดีน้ำเพิ่นโลด
ผงนัว
ใส่ลงไปครับใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องบ่ใส่บ่แซ่บใส่เลยเพิ่นว่าแม้แต่ซองลืมไว้เถียงนาเห็นซองเปล่าก็ว่าแซ่บตั้งเฮียงข้างคกลงไปแล้ว
น้ำปลาจ้ะ
ลงไปครับ ใส่ก็เข้มครับบ่ใส่ก็บ่เข้มครับน้ำปลานี่
แล้วจะใส่ทำไม
ข้าวคั่วจ้ะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วหอมๆ
เอ้ยคักปานหยังข้าวคั่วปรุงนี่บ่ต้องห่วงครับ
ข้าวคั่วแม่วันศิลป์
นั่นแต่ว่ามันหอมคักเลยแหม
นั่น
บักนาวครับลงไปแล้ว
แซ่บนำข้าวคั่วนี่ล่ะพี่น้อง
เว้ยหารุ่นแต่ข้าวคั่วกินโลดเฮาจ้ำข้าวกินโลด ลาบไก่เด้อพี่น้องลาบไก่ครับนี่
เฮ็ดซอยจุ๊อังแซ่บเด้ข้าวคั่ว
แม่นอยู่คือว่านั่นล่ะ
แจ่วขมๆ
ซี้นงามๆตับตอนใหญ่ๆ
คุย
ลุ่มปูดข้าวคั่วติดอากลากเลยเหรอ
น้ำลายไหลเลยบัด
อ้าปากทีใหญ่ๆเนี่ยเอาละ
เปลี่ยนจ้ะเบีย
มันใกล้สิได้กินแล้ว ซี้นมันต้องกินสดๆกินยามมื้อเช้าเด้อดึกๆแม่นฮ้ายมันหน้าบ่ทันได้ส่วยเด้อแซ่บคัก
เอา ใส่หมดนี่ล่ะพี่น้อง
ฟันบ่ทันได้แปรง ก้อยดึกเพิ่นว่า
ไปเด้อพี่น้องคนเครื่องเข้ากันกัน
อ่ะโตเลโตเลจักหน่อยครับ เพิ่นว่าลาบไก่สีๆเด้อมันจั่งแซ่บ
ว่าหิวข้าวจั่งใดน้ำลายไหลแล้ว
เนี่ย แต่ตัวก็สิไอโอลีก็ยังเว้าบ่ถูกอยู่ จักสิหิวบ่หิวล่ะพี่น้อง โอ้แขนโจโก้เลยพี่น้องเอ้ยหอมบ่หอมบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนคลับสู่หม้องสู่บ่อนครับ
หอมบ่พี่น้อง หอมอยู่เด้เนาะ
ฮ้วยคักปานหยังแหล้ว
แต่แม่น้องไผก็หอมห่วยๆน้ำลายแตกยาวๆ
โอ้ยมันหอมหอมแต่นำข้าวคั่ว พู้นน่ะ บาดนี้มันหยังอีกบาดนี้
หอมจ้ะหอม
เอา ลงไป
หอมกับแม่วันศิลป์เด้
เนี่ยนี่ล่ะสิแซ่บคักกว่าเก่า
เอาใส่หมดนี่ล่ะเอา
เอา บักนาวเปียงนี่เอาออกซะมันสิขม
เอาออกก็เอาออก
แม่น เอาละครับตัวเละตัวเละแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ยจังบาดนี้ไปเบิ่งเด้อหม้อน้ำต้มหม้อทางนั้นบ่ได้กินง่ายเด้ ฮ้วย ตาย โอ้ยอสม.ไปค้ำแอวลอกจอกเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาซิมเฮา
เอาเลยตามสบายผู้เฮ็ดตั่ว
เดี๋ยว ใส่ปลาแดกจักหน่อยก่อนเพราะว่าลาบไก่โบราณเฮา
แม่นใส่ปลาแดก
ต้องใส่ปลาแดก
เอาปลาแดกครับปลาแดก
จ้ะ
สนับสนุนเราเด้อพี่น้องเอ้ย ลงไปแล้วครับ
แต่กี้พอลาบสู่กินเราก็ใส่ปลาแดก
โอ้ยขาด ปลาแดกบ่ได้ดอก
จ้ะ
มาเด้อบัดนี้มาซิมพี่น้องพี่น้อง
คนอีกจักหน่อยพี่น้อง เอามาซิมเด้อบัดนี้พี่น้อง
ไปรุ่นที่กินได้บ่ล่ะ
กินได้
โอเค
ไก่ตีเหล้าเนาะ
บ่เพราะว่าข่อยตัดปีกก่อนยังคั่วดอก อ่ะมาซิมครับพี่น้อง ไปซิม มาคัน
เอาซิมพี่น้องซิม
จัดไป
เดี๋ยวสิไปเอาลูกโดดมาให้มาปุ๋ย
เป็นได้ปุ้ย ป๊าด จะแซ่บคักเนาะ มันแซ่บญ้อนข้าวคั่วติปุ้ย รึญ้อนหยัง
แซ่บ
เอาเกียร์ให้มีบ่ยิน
แม่นหยังน้อนั่นเด้เกียร์อิหยังเกาะ
จัก
ย่าว่าแหม
ไอโอตีน
เอานั่นล่ะ
เอา
นั่นล่ะนำกันนั่นล่ะพี่น้อง
อิหยังอะ มาใส่บ่
โรยหน้าพี่น้อง
พริกทอด
เอากินเบิ่งคันบ่หอมห่วยๆเลย
ห่วย
เบิ่ง
เชิญให้สิบ่ขาดดอกไก่กินแต่บ่ทอดบ่พริกนี่ล่ะเฮา เอาหวาน
บ่ได้คนใจเด้บ่ปุ๋ย
บ่
บ่ได้คนตักเลย
แม่ม
ให้ตักกินเลยแหมเอาซิมเอากล้องเขาบ่
ครับ
อันนั้นไป แซ่บไป
ครับ
เอากล้องเขามาติ
แซ่บแล้วก็ตัก
ซิมสองเที่ยกองเข้าซั่นดอก
คันอีกเที่ยหนึงนี่เพิ่นว่าบ่แม่นแนวเป็น
ตักใส่จาน
แม่น
เป้า
หาจานกันเหมือน
มามาพี่น้องมา ลาบไก่แซ่บๆครับฝีมือแม่น้องไผครับพี่น้อง
สุดยอด
เอา
มาเด้อแฟนครับสมองสวัสดิ์ครับกินของกัน
มามา
หลายผู้หลายคน
สวยๆนำกันครับ
จวดๆทำกันเสียบๆกัน กินข้าวตอนแดดลมลมตก สาปูสาปลามาลาโอ้ยเปลี่ยนพาทีมงานเปลี่ยนอาหารมึงหน้าว่าตีเบาปุ๋ยว่า
แม่น
มาหัวคิดดีถึง
กบ หากบบ่หมัน
หากบประมาณ เอาเนี่ยมันหมันเหนียวกันหน้าว่าเตีย
เอาแนวเหลียวเห็นนี่มันก็น่า
แม่ผ่านมาแล้ว
เพิ่นว่าแม่ลงไปว่าเผาบอกกระทงโลกหนาสิเหี่ยว แสดงว่ามุ้ยนี่เผาบ่รู้แต่คนละ4-5หน่วยแล้วเร็วเบิ่ง
รุ่นนี้บ่มีเผา
เป็นไห้เป็นพยรุ่นแล้วเดี๋ยวเบิ่งว่าตามอายุแล้วธรรมดาล่ะ
มาเด้อพี่น้อง นั่งครับสมองสุบอนน่ะมื้อนี้แซ่บ
อีหลี
กินข้าวจะทำจักหน่อย
นี่ละมันจะเสียบมีตัว
ข้าวแลง สุดยอด
ปาโถพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าว ไปหาผู้บ่าวไป
ผู้บ่าวมาหา
ไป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 หาผู้บ่าวไป
มันปานนั้นกาแฟให้ผู้บ่าวมาหาโลดอีหล่ะอย่าไปหาเขาเด้อ
ถูกต้องแล้ว
เลยกาดอง
บ่ได้ขาดองอ๋อลาวเว้ย
ไป
ไปเด้ออย่ามาม่างกล้องเขาม่างผ้าเขาเด้อ
ไป
เสียนำบ่ได้ติ ไปไปเด็กน้อยไป เอาเขากินแล้วนะลูกเต่าก็ได้
บ่าวมาหา มาเล่นไม่ใช่ดอก ทอดใบบักหมี่แซ่บ
โอ้หลายมันได้แซ่บล้ำนั่น อสมได้บอกว่าตัวเงี้ยเลยปะเนาะ
เดี๋ยว
ก็นั่นละ
ยังยิ้มกันบ่เตี้ย
ตัวอยู่ใต้รถ
เมียนเลยแล้ว
ปะโถ
ไม่บอกหากบประมาณ
เอานี่เจ้าเถาว่าเตี้ย
มีอยู่สี่คนเนาะ เอาเลยนะเฮาหาเสียกได้ดิ แม่น้องไปว่า เอาเลยใหญ่รับปากกันหอนว่า เมียนตัว เนี่ยที่เสียกดาวตัวเจ้าตัวน้อยในห้องสนุก
เจ้านี่สิถือได้อยู่แล้วเตี้ย
ได้อยู่แล้วไหนๆกันไหนๆแล้ว
นะ
มักคักหยัง อันนี้มันเข้ากันติ
เอาตัวไม่ตัวร่องเบิ่ง ลงมองเดียวกันหมด
แซ่บคือเก่า
ไม่ว่านี่เป็นหรอก
นะ
อันนั้นนะ
อย่าไปจำมันบ่มัน อย่าไปจำอันลาบไก่นะมันสิบ่มันเด้บ่ได้กินอีกง่ายเด้
เออ
บ่
เออ
เฮ้ยเอาสิ
บ่เสียลงไปทุไรเบิ่งมืออื่น เอาก็ทำท่าไปหาเขียดอะไรเลย
หาประมาณนั้นก็ เลี้ยงใจแถวนี้แหละเนาะ เขียดมันเป็นจังไดบ่เนาะมาคุยเนาะ
เอา เขียดมันก็คือกบเลยแม่ตัว
มันโหด มันลงห่วย
ย่ำมันย่ำบ่มันละมีตัวเอ้ย
มันตัวมัน
ลงสาย บางไหนมีน้ำมันโดดไป
บ่ได้อุดมสมบูรณ์ว่าติ
แต่ว่าห่วยบ่ทันนั่นเด้ไปยังรุ่นห่วย น้ำมันไหล
ทีนี้น้ำบ่ขาดปีไก่ มันขาด
ขาดตัว
ไม่ขาด
คู่ละสองปองพุ่นนะ คู่ดุลมาก
ใกล้แล้วล่ะ
แล้วคนสูบ ปลูกนั่นปลูกนี่ก็เหมือนแบบ
ตัวพญานาคเฮาเป็นนำมันหลดเพียงนั่นบกแต่ว่าซั่น
มาเดี๋ยวหาเถอะ
เป็นไงเตียนำสูบห้วยออก
โอ้เหี่ยวแต่ว่าถอดไปนี่รุ่น
ถอยมาลูก ถอยล่ะถอยถอย
ไปก่อนไปคุณผู้บ่าวมาหาไปเร็ว ไปคุณผู้บ่าวไป
บ่าวก่อน
ข่อยบ่มักดอกแม่
ในเด้อกาแฟ
บ่มักดอกแม่น้ำบ่อาบเลย
มาเด้อกูแม่นมานำเอาลูกไส้เด้อ ค่าดองเด้อ
ลูกไส้กูแม่นติน่ะจังไหนมาไกลคักไกลที่น่ะ
ปาดตัว
โตโต
หาค่าดองมาแต่งเด้อ
รุ่นเด้อ
เอาลวดในร้านเคยคู่กันเนี่ย
เดี๋ยวผมจำเรียกเตียง ธรรมดาเดียวเตียง
เอารถยัง
ผู้แม่นก็สินำหาอยู่ทางพุ่นล่ะเนาะ บ่เมียจักเที่ยแหม
มันขึ้นกับว่าเมียติ
เห็นอยู่นี่เด้มขึ้น
อยู่นำมื้อนี้แล้ว
ผู้สาวก็กงนอนโกนกอกอกอยู่เมื่อคืน
บ่ได้
ผู้ว่าผู้เราเรียนวนบ่าอยู่มัน
ผู้บ่าว สองสามไอ้ อยู่คนละมุมเลยก็ลุกขึ้นมาเบิ่ง
ตาเดียวมา
แยกไฟสายไปแต่เหลี่ยมตาเหลี่ยมอยู่สุแกสุมุมติ
ผู้บ่าวหลาย
แล้วบางไอ้หนึ่งแล้วบางไอ้หนึ่งอยู่โปรตีนก็มี คนว่าสัตว์เป็นก้อนอยู่
เนี่ยนอนดีเด้อ
เหม็นจนกุยบ่
เราถึกหลัก
สุดๆเด้อ
เปิดประตูว่าได้หรอ
แล้วเขาเป็นสาวซา
นี่ไม่ถูก
ตัวนั้นเนาะพี่น้อง ลาบไก่ผักหลายๆตัว
แต่ที่สุดยอดตัวเอามาลวกไว้แห้งเลยเนี่ย
ปลากระเดาเตี้ย
แม่น
ข้าวที่ข้าวเปิด ต้มก็แซ่บ
ต้ม
มาเด้ออายุสมุทรปราการ
มาเด้อมากินลาบไก่ ถ้าบ่ได้ทำงาน
ติดโควิด
เป็นแม่บ้าน
แม่น
โอ้
เลยโทรมา
มีคนโทรมา
แม่น
ตัวขับ
เป็นเร็วบนลมจากหมองรถไม่ได้ว่าครับครับ
เด้อพี่น้อง เป็นกับสมองฟุตบอลอะไรนี้กินน้ำกัน แซ่บอยู่
ต้องกินให้มันครบผัก
อืม
ของพ่อขยาย
ถ้วยนี้มันหัวบ่ขนาด
จังหวะ เปลี่ยนถ้วยนั่นเปลี่ยน
อยู่หมอ
อาเจอ
ทำทายอยู่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
หมอ
เดี๋ยวไปเอง
มีผู้ใดไปอะคนพี่น้องเอ้ยยกสามเที่ยวไม่เคยไป
ไปรอดลูกง่ายอ่ะ
ผู้ชายลูกง่ายกว่าผู้หญิงมันว่า
หากัน
กำลังหนีไปไหม
อ๋อ
ไหนกันนะไปไว้น้ำ
มาแล้วเด้อ
ทำหาเด้อเตียว
ไปไปไป
แม่เห็นว่าเนี่ยลูกใต้อ่ะ
มาลูกใต้จะไปแล้ว
ไล่ออกแล้วลูกเขย
ไปเร็ว
มันหิวข้าวมันบ่มันมาเฝ้าแต่ผู้สาว
มาเล่นสาวบ่กับเมีย
เอาตัวนี้ตัวนั้นแท้ ใจมันกินน้ำจะคำเนี่ย
เอานั่งลงนั่งลงค่ะ
นั่งลงจังกิน
นั่งลง
มาสิเลี้ยงลูกเขยตั้งหัวปีแต่นี่
จังหวะติ
ลูกชายแม่นางไอ้นี่ล่ะมันอยู่นำแม่นางไอ้ประจำ
น่ะผู้สาวเพิ่น เอ้ยคักหลายเด้
แม่นกาแฟมักคือแม่นบักโคตรมักเลยเนี่ย
แต่ลูกกูจะลูกเป็นลูกตัวนี้เด้อคน
ส่วนหลังนี่เด้
มักของแปลกว่าบักโคนเนี่ย
คนย่าหนูรักป้าด้วยลูก ทางนั้นมีใบหูดบ่หรอ เห็นบ่
โอ้เข้าท่า
ใบหูดกับอันนี้ใส่กันว่ามันคักอยู่เด้
ไปได้ไม่ถูก
ปั่นให้ทั้งนี้เป็น
หืม
น้ำ
อ๋อ
ไม่หยัง
น้ำยังสาใส่กัน
อยากจะต้อนหน่อยติ
ไปว่ามื้ออื่นธุระ
มาเด้อแม่สมพรจ้ะ มากินลาบไก่
ไปธุระก็ไปช่วงเที่ยงๆแล้วมื้ออื่น
พอดีก็มาอีกเด้อติ
แม่น
เฮาไปหาหยังล่ะ หากบคือเก่าเนาะ
พ่อตัวไปรุ่นไปนี่วะติ โอ้ ลืมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อันที่แอดมินลงไว้ในงานวันเกิดไหม วันเกิดของพี่รุ่นที่มันอวยพรมาหลายๆ ต้องขออภัยหลายๆ พี่รุ่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งในส่วนนั้น ก็ขอบคุณหลายๆที่
เบิ่งอยู่บ่ได้ตอบ
บ่ได้ตอบ เบิ่งในมีตัวแล้วเชียว บ่มีเวลาตอบเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่อวยพรมาให้พี่รุ่นกะ พรสิ่งที่ดีๆก็ให้ขึ้นไปหาพี่หาน้องสุผู้สุคนเด้อ เอาเด้ คลิปนี้มื้อนี้กินลาบไก่นำพี่รุ่นก็ถือว่าโอเคครับ ขอบคุณครับ แฟนคลับสุหม่องสุบ่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ